เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าเห็นอีกา ทำนายว่าคุณอาจมีโอกาสเสียทรัพย์ เสียเงิน เสียทอง ช่วงนี้ต้องระวังคนใกล้ตัวให้ดี อาจสร้างปัญหาให้กับคุณ ดังนั้นระยะนี้คุณต้องพยายามใช้ชีวิตอย่างมีสติให้มากๆ ความรัก คนโสดอาจต้องรอไปก่อน ดวงเนื้อคู่ของคุณยังไม่มี หรือถ้ามีแวบเข้ามาก็จะมามาหายหายไม่ใช่คู่แท้ ส่วนคนมีคู่ให้ประคองความรักกันให้ดี เพราะในระยะนี้อาจมีสั่นคลอนจากปัญหารักสามเศร้าที่จะเข้ามาเล่นงานความรักของคุณทั้งคู่ให้ปวดหัว ดวงการเงินการงาน ด้านการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ไม่ดี เป็นช่วงที่ค่อนข้างแย่ในเรื่องการเงิน จะเสียเงินเสียทองไปโดยไม่รู้ตัว ส่วนด้านการงานมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ทำงาน ซึ่งนั่นจะทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกอึดอัด และไม่สบายใจอย่างมาก ดังนั้นในช่วงนี้คุณต้องอาศัยความอดทนให้มาก พูดให้น้อย เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่แย่ๆในช่วงนี้ให้ผ่านพ้นไป เลขมงคลให้โชค สองศูนย์ สองห้า และ สองเจ็ด ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ